หายไปแล้วนะคะพุ
You have arrived at your destination.
เย่ได้สองดาว เอ้า เฮ้ยได้สามดาวแล้วเย่ ก็เจอกันใหม่กับน้องครั้งหน้านะคะ ว่าไป Yes sir ในระหว่างทางเราก็ได้เจอผู้อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอภูข้างหน้านะ เห็นวิวตรงนี้สวยดีนะคะ สวยใช่ไหมล่ะ สวยมากนะคะ เวลาลงเขา เฮ้ยอย่าชนรถเขานะ เจอกันใหม่ที่วิวหน้านะคะ ไม่มีแต่วิวสวยๆฝั่งนั้นก็สวยดี ทุกคนคะนั่นคือเอเรียนเหรอเมื่อกี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เจอกันค่ะ